สวัสดีจ้า สำหรับมื้อนี้ช่องอิหล่าบ้านดอนสิพามาเบิ่งบักม่วงจ้า อันนี้คือบักม่วงโชคอนันต์หรือว่าบักม่วงสามฤดูเราเนาะจ้า เอาไว้กินดิบก็ได้หรือว่ากินสุกก็ได้ เพิ่นสิออกดอกดู๋ ออกดอกสามเทื่อ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าบักม่วงสามฤดูว่าซั้น อันนี้คือปีที่สามหลังจากที่ปลูกแล้วเนาะจ้า ให้ผลผลิตดีแรง ปีที่แล้วนี่ก็ดอกเต็มต้นแต่ว่าบ่จับหมาก ปีนี้เริ่มจับหมากแล้วจ้า เบิ่งดู พู้นน่ะ เบิ่งอัน อิหยังเขาเอิ้นอิหยังนี่ แซงหนึ่งอะ หลังจากที่เพิ่นโลนแล้วแล้ว อันนี้คือบ่ได้บำรุงเด้อจ้านี่ ปลูกแล้วก็แล้วเลย รดน้ำบ้างเป็นบางเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ พู้นน่ะ ดกคัก เบิ่ง อันนี้บ่ได้ใช้อิหยังฉีดก็คือปลูกอินทรีย์บ้านบ้าน เอาขี้เถ้า เอาขี้วัวมาใส่บ้างจั่งซี้ โดนโดนปีหนึ่งสิได้พ้ออยู่ดอกเทื่อหนึ่ง อื้อ มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่เด้อจ้ะนี่ เนี่ย บ่แม่นหน่วยน้อยเดะ หน่วยงามขนาดเลย อื้อ ดกจ้ะ อันนี้ก็คือดอกที่หมากที่เพิ่นแก่แล้ว อันที่เริ่มสิเป็นดอกก็หลาย ต้นนี้ <coughs> เพิ่นจับหมากแล้วเพิ่นยังเป็นดอกมาให้เห็น แต่ว่าดอกเพิ่นเนี่ยหล่น น่าสิเป็นเพราะว่านี่ล่ะนี่ เพิ่นมาขออาศัยมดแดง บ่แหย่รังจักเทื่อดอก หลิโตนเพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่ไปโลด หมากดกเดะจ้ะ ดกคัก นี่คือต้นหนึ่ง ปลูกไว้หลายต้นอยู่จ้ะ อันนี้สิพาไปเบิ่งต้นที่มันฮอก็สิเป็นดอก อ่า เนี่ยเห็นบ่จ้ะ เพิ่นจับดอกจั่งซี้ คันเราบำรุงได้ เพิ่นก็สิจับหมากให้เราได้กินหลาย ถ้าบ่บำรุงก็สิคือเห็นนั่นล่ะจ้ะ ก็ได้กินคือกัน แต่ว่าผลผลิตเพิ่นก็สิบ่เต็มที่แหน่ หรือว่าสิเต็มที่แหน่ อื้อ ก็แล้วแต่สิเป็นไปตาม อั่น ธรรมชาติของบักม่วงเนาะจ้ะ เนี่ยต้นนี้เพราะว่าบ่ได้บำรุงบ่ได้มาเอาอิหยังมา มาฆ่าแมงฆ่าอันนี้ แมงหลาย อั่น เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ด้วงอะ ด้วงจอเนี่ย ด้วงจอไปง่าหนึ่ง อั่น ว่าสิเอา อันนี้ก็เลยหักออกไปเลย เพราะว่าบ่ได้เสียเวลา ว่าสิเอา อั่น อิหยังเกาะ ต้ม อั่น ใบผักขี้เหล็ก ต้มใบผักขี้เหล็กกับใส่ อั่น ใบยูคา เอามา เนี่ย เอามาโรยเลย เอามาหดไล่แมงไล่ปลวกไล่มอดไล่มดจั่งซี้ ปลูกเฮ็ดแบบอินทรีย์เราจ้ะ บ่ใช้สารเคมีจั่งซี้ก็ดี นี่เห็นบ่นี่ โอ้ ก็เสียดายเดะ หักออกกิ่งบักใหญ่นี่ล่ะ บักม่วงสามปี งามขนาดเลย ที่จริงปลูกไว้หลังบ้านน่ะมีหลายสายพันธุ์ แต่ว่ามื้อนี้สิเอาโชคอนันต์มาให้เบิ่ง บักม่วงพันธุ์อื่นก็ดกคือกัน บักม่วงพันธุ์นี้มันหั้งได้กินดู๋ อะ ออนซอนเนาะจ้ะ อุ้ย เบิ่งแหน่หมากนี่ อ่อนซอนหมากม่วง สิราวๆสามหน่วยโลนี่ล่ะ หนัก แก่แล้วนี่ คันแม่น อั่น เอาไปบ่มนี่ก็คือได้กินแล้วจ้ะ แต่ว่าเราก็ มีหลายอยู่บักม่วงปล่อยไว้นี่ล่ะ เราบ่ฟ้าวกิน ย่างไปเบิ่งอ้อมอ้อม หมากที่หัวก็สิเป็นก็มี เฮ็ดบูหลายก็บ่ได้เดะ มดแดง เพราะว่าเพิ่นมา อั่น นี่ โอ้ย เบิ่งแหน่ อั่น ออกแล้วเพิ่นก็ แตกยอดมาใหม่ อันใดที่เพิ่นโรย เขาเอิ้นช่อดอกบ่นี่ ช่อดอกโรยแล้วเพิ่นก็แตกยอดมาใหม่ เนี่ย อั่น คันเป็นจั่งซี้เราก็เด็ดถิ้มเลย เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ติดแล้วล่ะจ้ะนี่ เด็ดถิ้มไปเลย ปล่อยให้เพิ่นแตกยอดออกมาใหม่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีดอกออกมาอีกชุดหนึ่งคือเก่า เนี่ย อันนี้ก็คือภายในต้นเดียวกันเดะนี่ อืม หมากพวกนี้บ่ทันได้แก่ หัวก็ขึ้น ไล่กันอยู่สามชุด แก่แล้ว หมากน้อย ช่อดอก นี่ล่ะจ้า บ่รู้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือเอิ้นบักม่วงสามฤดู สงสัยสิ นั่นล่ะ มีวิธีตั้งชื่อของ ผู้ตั้งนั่นล่ะเนาะจ้ะ อ่า สำหรับคลิปนี้ ก็ ลา ไปพร้อมกับบักม่วง งามงามอีแม่สิมาเด็ดช่อดอกนี่เนาะจ้ะ อ่า เด็ดช่อดอก อั่น ที่มันโรยแล้วเด็ดถิ้มไปเลย อ่า เด็ดเสร็จแล้วอีแม่สิลงคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า